สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ก็สามรัฐก็เริ่มมาที่รัสเซียนะครับ เมื่อคืนสามรัฐเดสมอลเล่หมดครับ หลังจากที่สองวันผ่านมาเด่นมาทั้งสามรัฐทั้งสามรัฐนะครับ รัสเซีย เดี๋ยวเริ่มมาที่รัสเซียแล้วกันนะครับ เดี๋ยวฟัง วางเลขคร่าวๆแล้วกัน รัสเซียเปิดที่ลบครับหนึ่งสามศูนย์ห้าเก้า หนึ่งสามศูนย์ห้าเก้านะครับ ก็ฝากไว้ก่อนครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้วไม่อยาก ชอบใจอะติดตามครับกดติดตามไว้ถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วยครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้าอยาก สนับสนุนครับง่ายๆครับแค่มีโฆษณาครับไม่ต้องกดข้ามครับดูให้ผมด้วยนะครับดูจนกว่ามันจะรันเสร็จเนาะ โอเครัสเซียเปิดที่โลกครับหนึ่งสามศูนย์ห้าเก้าวันนี้เด่นสุดห้าครับขาลูกขาวิ่งจัดห้าครับ เนาะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับผมไปเจาะไว้ไหนอ่าศูนย์ห้าแปดสี่ครับ รัสเซียจะออกผล สี่ทุ่มห้าสิบสองนาทีโดยประมาณครับ ก็เกือบห้าทุ่มนะนะ หนึ่งห้า เจ็ดสี่ครับ เจ็ดห้า อากาศร้อนนี่น่าเบื่อนะครับ <laughs> เจ็ดห้าหนึ่งสี่ร้อนและหงุดหงิดด้วยนะพูดถึงนะ ร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ ก็สี่ศูนย์ห้า สี่หนึ่งห้า สี่เจ็ดห้า สี่แปดสี่ สี่แปดแปด สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดเจ็ด สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหนึ่งครับก็อย่างที่บอกไปครับสี่ทุ่ม เกือบห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าสิบสองนาทีครับเขาจะค้างที่สี่ทุ่มสี่สิบนาทีเนาะ ก็อย่าลืมครับจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกก็เบาๆหน่อยแล้วกันเนาะ ก็เพิ่งหลุดไปเมื่อวานนะครับเด่นสามรัฐก็วันนี้ขอให้มาแล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับท่านครับจะตามหรือไม่ตามครับก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าทุกท่านครับที่เข้ามารับชม เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะครับ สวัสดีครับ